วันนี้ที่เราอ่อนล้า หมดแรงกำลังก้าวไป อย่าหวั่นไหว กับเรื่องที่ผ่าน อย่าท้อและอย่าเสียใจ อย่าอ่อนไหวและมีน้ำตาอย่าโทษดินฟ้าโทษชะตาที่ไม่เป็นใจ ได้รับรู้กับเรื่องราวที่ปวดร้าวไม่ทันเตรียมใจให้ปล่อยมันไป และขอให้ลุกขึ้นสู้ จะเป็นกำลังใจให้เธอและต่อแต่นี้จะไม่เดียวดายร่วมผ่านฝันร้ายและเรียนรู้ไปด้วยกัน ร้อยละพันปัญหาจะร่วมฟันฝ่าขอเพียงเชื่อใจให้ก้าวต่อไป จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน ขอให้มีความหวัง สร้างพลังด้วยความตั้งใจให้สู้ต่อไป วันสดใสจะคืนกลับมา
ฝากใจ ไว้ให้เธอกับฉัน ห่วงใยกัน ทุกทุกวันเวลา ด้วยรัก ที่เราเคยสร้างมา มันรักษาและคอยดูแล ดวงใจ สบายเหมือนที่เคยบอกกัน ถูกใจกัน ก็ยังคบกันไป สร้างสม ความรู้สึกมากมายเก็บเอาไว้เป็นกำลังใจ ที่ดี เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป ด้วยรัก และด้วยความผูกพัน เมื่อมีวัน ที่ตัวฉันต้องไป จะขอขอฝากหัวใจ ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจ จริงๆ เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำ ตลอดไป ด้วยรัก และด้วยความผูกพัน เมื่อมีวัน ที่ตัวฉันต้องไป จะขอขอฝากหัวใจ ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจ จริงๆ สิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป
น้องกาละแม่เก็บตก น้องกาละแม่สวยไปหมด
สวัสดีค่ะได้เวลาเกาข่าวคันมันข่าวเบาๆกับกะละแมและเก็บตกกันแล้วนะคะอ่ะต่อไปตามพี่จุ๋มปอยเด้งไปคราวนี้เขาจะไปหาตำรวจค่ะเมื่อดาบตำรวจได้ติดยศเป็นนายร้อยค่ะ
พวกเรามีความสุขดีทุกคนนะ
โอ้โห จะไม่สุขได้ยังไงล่ะคะ ก็ดาวกำลังจะล่อนลงมาติดบนบ่าของบรรดาดาบตำรวจทั้งหนึ่งร้อยแปดสิบห้านายอยู่มาบรอมมาล่อแล้วล่ะจ้าอุ้ยแต่พี่ดาบวัยห้าสิบสามขึ้นไปทุกนายก็ต้องมารับการอบรมนานสี่อาทิตย์ก่อนนะจ๊ะคุณจ้าโอ้โห พี่พกเมียมาด้วยเหรอคะพี่ขา
ตื่นเต้นเหมือนกันนะได้ได้ออกทีวีวันนี้ฮะแล้วก็คิดถึงดาวมากเลยฮะตอนนี้มันเป็นดาบอยู่ฮะ
นอนหลับไหมคะเมื่อคืน
ไม่หลับค่ะ ฝันอยากจะเป็นคุณนายค่ะ
นี่แล้วมือไม่แกะออกมั้ง
แกะไม่ได้ เดี๋ยวว่าพอแกะออกไปเดี๋ยวหลุดจับเป็นคุณนายเสร็จเลย
งานนี้ต้องเอาเมียมาด้วย เพราะเมียก็กลัวว่าอุ้ยอดเป็นคุณนายแหมเลยร้อยดาวมาเห็นเห็นแล้วอย่างนี้นะโอ้แสดงความยินดีกับนายดาบทุกคนด้วยนะคะ อ่ะเมื่อวานดูตำรวจกันไปแล้วพี่ดาบตำรวจเขาจะได้เป็นนายร้อย วันนี้เขาต้องมีการฝึกด้วย พี่จุ๋มปอยเด้งจะไปฝึกกับตำรวจด้วยเอาสิ
โอ้โห พี่ดาบตำรวจแต่ละนายอายุอานามก็ป่าเข้าไปห้าสิบสามกันแล้วทั้งนั้น อุ้ย คนไม่เคยจับกระบี่เพิ่งรู้ว่าหนักเอาการนะคะเนี่ย จับก็เพชรเพชรทุกทุกแต่ร้อนแค่ไหนก็ทนได้ค่ะโอ้
นะร้อนไม่ร้อน ไม่ร้อนเฮ้ยออกจริงๆดิเอาจริง
หนึ่งเมษาจะได้เป็นนายร้อยจริงๆสักทีเอาเอาเอาพี่ดาบบรรเบรงโอ้โหเอาไม่อยู่แล้วเจ้าค่ะ
หนักหนักกระบี่ด้วย
ชื่นใจไหมคะ
ชื่นใจหน่อยครับ
ภรรยาอยู่ใกล้ๆเนาะ
ต้องสู้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ดาวนะพยุงหน่อยพยุง
เป็นคุณนายนะคะ
แต่ดูดูจากท่าน่าจะเป็นลมเพราะเมียเนี่ยแหละ โอ้ยเชียร์เหลือเกินเออร้อนนะจริงๆด้วยแล้วกระบงกระบี่ก็หนักชุดแน่นแล้วเป่งอีกนะคะโอ้ยนี่เป็นในร้อยก็ต้องฟิตหุ่นสักนิดหนึ่งนะคะ ปิดท้ายกันด้วยดาบตำรวจที่เขาจะได้ดาวกันแล้วนะจ๊ะแหมแต่กว่าจะได้ดาวนี่มันมีหลายขั้นตอนจริงๆตามพี่จุ๋มปอยเด้งไปเลยค่ะ
ดาบติดดาวตอนจบเนี่ยจุ๋มขอโฟกัสไปที่พี่ดาบนรินจากโรงพยาบาลตำรวจคนเดียวไปเลยปาติโทกระบี่เนี่ยจะยาวไปไหน จะเสียบกระบี่โชว์ก็สั่นพับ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 เอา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 เล็งแล้วเล็งอีกนะคะพี่ดาบขาแถมยังโดนให้ท่องสโลแกนประจำตัวอีก
นลินสู้สู้นลินสู้ตายนลินไว้ลายนลินสู้สู้อ่ะใหม่นลิน
ครับนินสู้ตายนินสู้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 ไว้ลายนินสู้ตายไว้ลาย
คุณพี่เดี๋ยวเดี๋ยวคุณพี่ พี่ต่อไปต่อไปต่อไปก่อน
นินสู้ตาย นินไว้ลายนินสู้ตายไว้ลายไว้ลาย ยังยังตายไม่ได้ก็ต้องมีกระดาวมาติดบ่าแล้วสู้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 
อ่ะจบสวยงาม เดี๋ยวเพิ่งตายเพราะต้องมีดาวมาติดบนบ่าโอ้ยตายละดาบตำรวจแต่ละคนน่ารักน่าชังจริงๆเลยเอาแสดงความยินดีด้วยนะคะทุกท่านหมดเวลาของกะละแมและเก็บตกแล้วลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
เจ้าของคลิปรับรางวัลด้วยค่ะ
เจ็ด เจ็ด
แยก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 ดิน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 